เดี๋ยวผมไปเรียนก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ไอ้ นี่แกออกมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ เฮ้ย ฉันเพื่อนเก่าแกไงจำไม่ได้เหรอ ว่าแต่แกออกมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
ฉันกลับมานานแล้ว แต่ฉันยังไม่อยากเจอแก
แล้วแกจะไปไหนหรอ
นี่ปอน อ้าวไอ ออกมาให้เห็นหน้าได้แล้วเหรอ
ก็อย่างที่เห็นแหละครับ ขอตัวก่อนนะครับ ผมจะไปเรียน
เฮ้ย นี่แกจะไปเรียนจริงดิ ฉันคิดว่าแกพูดเล่น
เออ ฉันออกมาก็ทำเรื่องเรียนต่อปวชเลย และนี่ก็กำลังจะไปเรียนมหาลัย
แสดงว่าออกมานานแล้วสินะ ทำไมไม่โผล่หัวออกมาจากบ้านเลยล่ะ ทำไม กลัวคนรู้เหรอว่าหลุดออกมาจากคุกแล้ว
ขนาดผมเป็นเพื่อนมันอ่ะ มันยังไม่บอกเลย
อย่างแกอ่ะอย่ามาใช้คำว่าเพื่อนเลยปอน
<laughs> แหม พูดแบบนี้ไอ้ปอนมันก็เสียใจสิ เมื่อก่อนยังสนิทกันอยู่เลย <laughs> ไอ้พวกสัญญาณขี้ขโมย ฉันจะเอาแกเข้าคุกให้หมด ฟ้ากลับบ้านไป
น้องเกิดอะไรขึ้น
ก็ไอ้สองตัวเนี้ยมันมาขโมยของ ไอ้ไอ้มันเป็นคนขโมย ส่วนไอ้ปอนมันเป็นคนขับรถ ไอ้ปอนแล้วยายแกล่ะ
จะไปรู้เหรอ โทรหาเขาว่าไงอะ
ฉันไม่แปลกใจเลยทำไมพ่อแม่แกถึงทิ้งไว้กับยาย เด็กนรกจริงๆ
พอพอใจเย็นก่อนน้อง เดี๋ยวฉันชดใช้ให้เอง
สองคนนี้เอาของแกไปเท่าไหร่ เดี๋ยวฉันจะจ่ายให้เอง
ไม่ต้องจ่ายนะแม่ ไอ้คืนของเขาไปแล้ว
เงียบไปเลยไอ้หรือจะให้เรื่องถึงตำรวจ แกก็เลิกพาลูกฉันไปเสียคนสักที
โทษลูกตัวเองก่อนไหม ไม่ใช่เอะอะก็มาโทษแต่ฉัน
กลับไปสั่งสอนกันที่บ้าน จ่ายเงินฉันมาแล้วจะไปไหนก็ไป
แล้วทั้งหมดเท่าไหร่
ตอนนั้นยังกอดคอสร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้าน ตอนนี้ไม่สนิทซะงั้น
มันก็ผ่านมาตั้งหลายปีแล้วนะครับ อย่าไปพูดถึงมันเลยดีกว่า ขอตัวก่อนนะครับ
จะไปเรียนทำไมวะ นี่ก็จะเข้า30แล้วนะ
นี่แกสร้างเรื่องให้แต่พ่อแม่สรรหาแต่เรื่องเสียเงิน <laughs> มันไม่เห็นแกเป็นเพื่อนแล้วนะเว้ย
คิดว่าผมอยากจะเป็นเพื่อนกับมันเหรอ คนขี้คุกแบบนั้นอะ แล้วนี่ป้าจะไปไหนอะ
ไปส่งฉันที่ตลาดไป
ไม่เจอตั้งนาน ฟ้าสวยขึ้นเยอะเลยนะ
พี่ไอซ์เองก็หล่อนะเนี่ย มีแฟนหรือยังล่ะ
พี่เพิ่งจะออกมาได้ไม่นาน จะเอาเวลาไหนไปมีล่ะ
ก็ที่ไปเรียนมหาลัยอยู่นั่นไง หล่อๆแบบเนี้ย สาวๆรุ่นน้องคงมองเพียบ
ไม่หรอก พี่ไปเรียนไม่มีเพื่อนเลย พี่อายุห่างจากพวกเขาตั้งหลายปี ไม่มีใครอยากรู้จัก เพราะว่าพี่แก่แล้ว
โอ๊ย ช่างมันเถอะ มาจะให้ฟ้าช่วยดูอะไรนะ โอ๊ย แม่
นางฟ้าแกมานั่งทำอะไรตรงนี้
พี่ไอซ์เขามาให้ฟ้าช่วยสอนการบ้านนะแม่
จะไปสอนมันทำไมแกไม่กลัวมันเหรอมันเคยอยู่ในคุกมานะ
จะกลัวทำไมไอ้ไม่ได้โดนข้อหาฆ่าคนตายสักหน่อย
แหมคงคิดถึงลูกมากสินะมันกลับมาแล้วโอ้มันแบบนี้ให้ท้ายมันมันก็ไม่สำนึกสิ
ไอ้กลับบ้านแม่ทำกับข้าวรออยู่
ครับ
อ้าวพ่อนักศึกษากลับมาแล้วเหรอครับ
ลูกฉันก็กลับตัวกลับใจแล้วแกจะมาตั้งแง่อะไรกับมันอีกอย่างฟ้ามันก็โตพอที่จะรู้ว่าไอ้ไม่มีพิษภัยอะไรกับมัน
ใช่แม่ฟ้าไม่ได้อะไรสักหน่อย
เลี้ยงมันมาก็ต้องเข้าข้างมันสิมันออกมาจากห้องขังก็ยังบอกลูกฉันเป็นคนดี
กับไอ้ปอนเมื่อก่อนมันก็ซ่าพอกันตอนนี้มันก็ปรับตัวกันได้แล้ว
แต่ผมไม่เคยติดคุกแบบลูกลุงนะ
แกเนี่ยมันตามใจลูกมันออกมาขอเงินเรียนก็ยังให้มาเรียนอีกไม่ดูตัวเองเลยว่าเป็นแค่พานโลงส่วนแตนก็เป็นแค่แม่บ้าน
จริงลุงบอกมันให้หางานทำเหอะเดี๋ยวก็อดตายกันทั้งบ้านนี่ออกมาแล้วขอเงินพ่อแม่เรียนเนี่ยคิดอะไรกัน
คนมันเลือกเรียนอ่ะมันผิดตรงไหนฉันงงกับคนที่ตั้งคำถามแบบนี้มากกว่า
ไม่รู้แหละฉันไม่ใช่แม่มันฉันเป็นแม่ฟ้าฉันไม่อยากให้ลูกฉันมายุ่งกับคนแบบนี้
เออฉันจะบอกมันให้ว่ามันต้องมายุ่งกับพวกแก
แต่พี่ไอซ์เขาหล่อนะแม่
แกอย่าบ้าผู้ชายจนหน้ามืดไอ้ฟ้าเห็นคนหล่อไม่ได้ตัวสั่นชนะ
ถ้าสนใจคนหล่ออ่ะทำไมมองข้ามพี่ล่ะครับพี่ก็หล่อนะ
ฉันไม่เอาใครทั้งนั้นแหละไม่มีอนาคตทั้งคู่
อ้าวป้า
ไปฟ้ากลับบ้านแม่บอกให้กลับบ้านไป
สวัสดีครับเพื่อน ไปเรียนมาเป็นไงอ่ะได้สาวออมาเป็นแฟนยัง
ฉันมาเรียนไม่ได้มาคิดเรื่องนี้
แม่ฉันก็แค่ถามดูอ่ะเห็นไปอยู่ที่นั่นมานานน่าจะขาดเรื่องสาว ไปอยู่ในนู้นน่ะได้วิชาอะไรมาบ้างอ่ะ
ไม่ยุ่งอะไรด้วยวะ ฉันไม่อยากคุยกับแกว่ะ
นี่ไอ้ฉันจะบอกแกให้นะเว้ยแกจะเสียเวลาไปเรียนทำไมวะประวัติแกก็ไม่ดีอ่ะไม่สงสารพ่อแม่แกหรือไงมันเปลืองเงิน
ฉันอยากเรียน จะได้ไม่เป็นคนไร้การศึกษาแบบแก
ปากดีวะ
เป็นไงบ้างไอซ์จะสอบแล้วเหรอลูก
ใช่ครับแม่ เหลืออีกปีเดียวผมจะเรียนจบแล้วนะ
เก่งมากเลยไอ้ดีใจที่ลูกคิดได้
ถ้าผมเชื่อพ่อกับแม่ตั้งแต่วันนั้น วันนี้ผมคงดูแลที่บ้านได้มากกว่านี้ โอ๊ยพ่อ พ่อผมเจ็บ
อะไรพ่อตีอะไรลูกอีกเนี่ย ไอ้ นี่พ่อตีไอ้จนช้ำขนาดนี้ได้เลยลูก
ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยมันยกพวกไปตีกับลูกยายแหม่ม
จริงเหรอไอ้
และไอโดนขนาดเนี้ยพ่อยังมาตีซ้ำอีกเหรอ
ฉันบอกแล้วไงไปมีเรื่องกับคนอื่นกลับมาฉันจะฟาดซ้ำ
ไอ้ แม่บอกกี่ทีแล้วทำไมไม่ฟังกันบ้าง
แล้วรู้ไหม มันไปยุ่งกับไอ้พวกเล่นยา
แล้วพ่อไปรู้มาจากไหนอ่ะอย่าบอกนะว่าป้าหน่องลายนั้นน่ะพูดไปเรื่อย
หรือแกจะบอกว่ามันไม่จริง เอาตัวเองไปยุ่งกับไอ้พวกเดนนั้นถ้ามีปัญหาขึ้นมาฉันไม่ช่วยนะ
ตั้งใจเรียนหน่อยนะไอซ์ อดทนหน่อย ปีหน้าก็จะจบปวชแล้ว ตอนนี้พ่อกับแม่กำลังหาเงินให้ไอซ์ไปเรียนต่อกรุงเทพนะ แม่เข้าใจว่าตอนนี้ลูกยังดื้อ แต่ต่อไปแม่เชื่อว่าลูกของแม่จะคิดได้นะ
คิดได้ตอนนี้ก็ยังไม่สายหรอกลูก
อย่าไปสนใจคำคนคำใครเลยลูก ให้รู้ว่าตอนนี้ พ่อกับแม่ภูมิใจในตัวไอซ์ที่สุดแล้ว
ขอบคุณนะครับที่พ่อกับแม่ยังเชื่อใจและให้โอกาสผม ผมสัญญาถ้าเรียนจบแล้วผมจะดูแลพ่อกับแม่เอง
แม่รู้ว่าไอซ์ทำได้
พ่อแม่ผมเรียนจบแล้วนะ
ยินดีด้วยนะลูก
ลูกแม่เก่งที่สุดเลย
แบบเนี้ยจัดคอนเสิร์ตเลยดีไหมปิดหมู่บ้านฉลองกันไปเลย
พี่ไอเรียนจบแล้วยินดีด้วยนะคะ
จะไปยินดีกับมันทำไม จบมาก็แก่แล้ว ทีนี้จะไปทำอะไรได้ ขับวินกับฉันไหมล่ะ
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวฉันขับตามแกไม่ทันเดี๋ยวแกก็หนีอีก ของดีเหรอ
ดีเหรอ
ของถึงว่ารอบนี้ดีจัด เฮ้ยตำรวจเพน
อย่าหนีนะเว้ย
ไอ้ปอนตำรวจมา รับฉันหน่อยฉันวิ่งไม่ไหวแล้ว เฮ้ยไอ้ปอน อยู่เฉย แต่ฉันก็รู้แหละว่าฉันผิดแต่มันเสียความรู้สึกว่ะ ตอนฉันอยู่สถานพินิจหรือติดคุกที่เรือนจำไม่มีเพื่อนคนไหนไปหาฉันสักคนเลย แต่มันก็ดี มันทำให้ฉันได้รู้ว่าฉันควรรักษาความรู้สึกคนในครอบครัวมากที่สุด
แหมทำเป็นหล่อโคตรจะเท่เลยว่ะแต่ที่ไหนได้คำคมคนคุก
ป้าจะบอกอะไรให้นะปอน ที่จริงแล้วตอนนั้นน่ะไอจะซัดทอดปอนก็ได้นะ แต่ไอบอกว่าสงสารยายเพราะว่าปอนอยู่กับยายแค่2 คน ก็เลยไม่ยอมบอกตำรวจว่าปอนมีส่วนเกี่ยวข้องด้วย
ถ้าตอนนั้นฉันบอกแกก็คงได้ไปอยู่กับฉันเหมือนกันฉันรู้นะว่าแกซ่อนอะไรไว้ตรงไหน แต่ฉันก็ดีใจนะที่ตอนหลังแกก็กลับตัวกลับใจมีโอกาสได้แก้ตัวแบบอิสระ ต่างกับฉันต่อให้จะสำนึกได้ก็ต้องรับโทษตามกำหนดเสียอิสระไปตั้งหลายปี
จริงดินี่ฉันไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลยนะเว้ย
ช่างมันเถอะเรื่องมันก็ผ่านไปนานแล้วความเป็นเพื่อนมันก็คงไม่เหมือนเดิมฉันไม่แปลกใจหรอก แต่ก็ไม่คิดว่าแกจะมาดูถูกแทนที่จะให้กำลังใจ
ฉันก็แค่อยากกลบปมตัวเองตอนที่ยายเสียและไม่ได้เรียนต่อ ฉันไม่อยากเห็นแกได้ดีอ่ะก็คิดอยู่แค่นั้น
อุ้ย น่าเบื่อว่ะมามิตรภาพลูกผู้ชายอะไรตรงนี้ฟ้ากลับบ้าน
เดี๋ยวสิแม่ เพื่อนเขากำลังจะดีกัน ขอดูซีนเท่ๆก่อน
กลับบ้าน บ้าผู้ชายนะแก เหมือนใครนะแกไปกลับบ้านมานี่
ไอ้ ตั้งแต่ฉันไม่มีแกอ่ะก็ไม่มีเพื่อนคนไหนเหมือนกัน ฉันขอโทษนะเว้ย
ไม่เป็นไรไม่ต้องคิดมากเว้ย ฉันได้งานแล้วนะ
ยินดีด้วยเอ้ยแต่ถ้าแกไปทำงานอ่ะเดี๋ยวฉันไปส่ง
ได้ดิ
นี่แกซื้อรถใหม่เหรอไอ้
ครับ
ลูกฉันเก่งไหมทำงานไม่กี่ปีมีเงินซื้อรถให้พ่อกับแม่แล้ว
แน่ใจเหรอว่าทำงานสุจริตไม่ใช่ไปค้ายาหรือเปล่า
แถวนี้ไม่มีคนค้ายาหรอครับมีแต่คนขาดยา
แกว่าใครไอ้ปอน
ก็คนแก่ขี้อิจฉาที่ชอบมาวุ่นวายกับชาวบ้านไง
แหม มันปั้นเรื่องเขาหน่อยก็ทำเป็นซึ้งเห็นว่ามันมีเงินก็อยากกลับไปคืนดีกับมันละสิ
ฉันบอกแล้วไงว่าทุกคนกลับตัวกลับใจได้มีแต่แกล่ะกลับอยู่อย่างเดียว สมองกลับ
ปอนกับไอซ์เขาคืนดีกันมันก็ดีแล้ว แล้วอย่างแกล่ะเมื่อไหร่จะดีกับเขามั่ง นอกจากฟ้าฉันก็ไม่เห็นแกคุยกับใครเลยนะเพื่อนก็ไม่มีแล้ว
ปงบ้างนะครับป้าให้คนอื่นเขามีความสุขเถอะแต่ถ้าความสุขของคนอื่นนะเขาทำให้ป้าเป็นทุกข์อ่ะ อันนี้จัดการเอาเองนะครับ
ไอ้ปอนแกนี่มันปากหมาจริงๆนะดีนะที่ฉันไม่ได้มีลูกแบบแก
รู้ได้ไง ต่อไปพี่ปอนเขาจะมาเป็นลูกเขยแม่แล้วนะ พี่ปอน พี่ก็อย่าแรงสิ นั่นแม่ฟ้านะ เห็นใจฟ้าหน่อย ฟ้าคนกลางอะลำบากใจนะ
ไอ้ฟ้านี่แกคบกับมันเหรอ
เออ จริงด้วย แม่ครับผมขอโทษนะครับ เมื่อกี้ปากมันไวไปหน่อย
ฟ้าฉันไม่ให้แกคบกับมัน
ไม่ได้นะแม่ กับพี่ไอ้อะแม่ก็กีดกันไปแล้ว กับพี่ปอนอะฟ้าไม่ยอมหรอก
ไอ้ปอนมันก็คนดีนะรู้จักทำมาหากินถึงปากมันจะดีไปหน่อย
เด็กมันรักกันชอบกันมันก็ดีอยู่แล้วให้โอกาสเด็กมันหน่อย
โอ๊ยลุงนี้ให้มันคบกับไอ้ดีกว่าไอ้ปอนอีก
ไม่ล่ะครับ ผมไม่อยากเป็นลูกเขยป้า
แต่ผมพร้อมเป็นลูกเขยแม่นะครับ
โอ๊ย ฉันไม่เอาฉันไม่เอา
แม่ไม่ได้นะฟ้าโตแล้ว
แม่ครับผมจะไม่พูดไม่ดีกับแม่แล้วแต่แม่อย่าไปว่าคนอื่นนะ
บันเทิงล่ะทีเนี้ย
แล้วไอ้ล่ะลูกเมื่อไหร่จะมีสะใภ้ให้แม่
ไม่มีใครสนใจผมหรอก
เดี๋ยวสักวันก็เจอเองแหละลูกพ่อขออวยพรให้ไอ้โชคดี
แม่ก็ด้วยนะความกตัญญูและความดีจะทำให้ไอมีชีวิตที่ดีนะลูก
ขอบคุณนะครับแม่ รักแม่กับพ่อนะ